สวัสดีครับเฮียแก้วครับทางนี้ครับเฮียแก้วซุปตุ๋นยาจีนโบราณ
โอ้สวัสดีครับ ผม ครับผม
โอ้โห หลากหลายมาก
ครับผม
มีกี่เมนูตรงนี้เป็นซุปเนี่ย
ตอนนี้13เมนูครับ
13 เมนูมีอะไรบ้าง
มีฟักมะนาวดอง
ฟักมะนาวดอง
เยื่อไผ่
เยื่อไผ่
กระเพาะปลา
กระเพาะปลา
หน่อไม้หวานเฉพาะฤดูกาลหน้าฝนอย่างเดียวครับ
หน่อไม้หวานเฉพาะฤดูกาลหน้าฝนอย่างเดียว4 ละ
ไม้หวาน ครับผม มะระยัดไส้ฟองเต้าหู้ครับ
ฟองเต้าหู้6
มะระกระดูกอ่อนสาหร่าย
สาหร่าย
ดอกไม้จีน
8 หน่อไม้จีน 9ไข่ตุ๋น 10 ใช้เท้า
ไข่ตุ๋น ไชเท้า ตุ๋นยาจีน
ตุ๋นยาจีน11
ขาไก่ตุ๋นยาจีนครับ
ขาไก่ยาจีน12มีเฉพาะวันศุกร์
มีวันศุกร์กระเพาะปลาฮะอย่าลืมบอกไปกระเพาะปลา
กระเพาะ กระเพาะปลา13อย่างพอดีเป๊ะ
กระเพาะปลา
ทำมากี่ปีแล้วขายมากี่ปีแล้ว
ประมาณเกือบ40ครับ
40 ปี
โดยประมาณครับ
ตรงนี้เลยป่ะ
ตรงนี้ครับ
ขายแบบนี้เหรอ
ครับขายเป็นรถเข็นมาก่อนนะถึงมาขายตรงนี้ครับผม
สูตรอย่างไหนสูตรตัวเองป่ะ
ก็ของใช่ครับของครอบครัวทำกินประจำแล้วเอามาขายครับผม
คิดเอง ดูน่าทานแล้วอย่างนี้ขายอย่างนี้ ราคาโถเท่าไหร่
ก็ ถูกฮะ40 บาท
65สูงสุดต่ำสุด40 อะไรที่แพงสุด
40 เยื่อไผ่กระเพาะปลา
เยื่อไผ่กระเพาะปลา
ฮะ65 บาท
กระเพาะปลานี่แท้แน่นอน
แน่นอน 100% ครับ
100% โอ้โห
ครับภัตตาคารขายยังไงผมขายอย่างนั้นครับ
แล้วขายวันหนึ่งเยอะไหม
ครับ ก็ประมาณ200 กว่าโถครับ
200 กว่าโถ
ครับผม
200 กว่าโถนี่จะขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
6 โมงเช้าถึงบ่ายโมงไม่เกินครับ
6 โมงเช้าถึงบ่ายโมงไม่เกินคือง่ายอยู่ในตลาดตรงเนี้ยหลังธนาคารกรุงเทพเนี่ย
ครับผม นะฮะฮะฮะ ฮะ
แล้วทำไมไม่ออกไปขายข้างนอกมาอยู่นี้หรือว่าคนเยอะ
อ๋อ ตรงนี้ก็ ทำไม่ทันแล้ว
โอ้ขายดีมาก
นะฮะ ครับผม
คนมาทานที่นี่มีไหม
เยอะครับลูกค้า
แล้วมาทานอย่างไรทานเล่นๆหรือทานอาหารตามสั่ง
ทั้งทานกับข้าวเปล่าก็ได้ทานเล่นก็ได้ครับ แล้วลูกค้าฮ่องกงพวกไต้หวันจีนก็มาเยอะญี่ปุ่นก็มาครับ
อ๋อ ต่างชาติมีมาเพราะเขตนี้มันเขตต่างชาติอยู่แล้วเนอะ
มีครับ ครับผมฮะ
มีอาหารตามสั่งขายด้วย
มีครับผม
หยุดวันไหนขายวันไหนช่วงเวลาว่าเลยครับ
จันทร์ถึงศุกร์ครับ
จันทร์ถึงศุกร์ครับ
แล้วก็นักขัตฤกษ์เราหยุดตามแบงค์นะครับเพราะขาย
อ๋อหยุดตามบริษัทไหนง่าย
ตามแบงค์ครับผม
ครับผมขายตั้งแต่กี่โมงครับ
6 โมงเช้าถึงบ่ายโมงครับไม่เกินครับ
ครับ 6 โมงเช้าถึงบ่ายโมงไม่เกินนะครับเบอร์โทรครับ
ครับผม ตามป้ายเลยครับ 081
ตาม 081ครับ
643
643
9526 ครับ
9526นะครับโทรสั่งได้เฮียแก้ววันนี้ขอบคุณเฮียแก้วมากครับแต่วันนี้ขอทางรายการชิมสัก
โทรสั่งจอง ขอบคุณมากครับ เอาเขาเลยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
เอาครับผม
ครับคุณผู้ชมครับเฮียแก้วจัดมาให้นะครับก็อย่างที่ว่าเป็น signature ของร้านเลยเพราะมันหลากหลาย13รายการก็มีไข่ตุ๋นนะครับ ขาไก่มีเฉพาะวันศุกร์นะครับแล้วก็ต้มเยื่อไผ่เดี๋ยวเรากินมีอะไรนะกระเพาะปลา หมดครับคุณผู้ชมมาไม่ทำนี่วันศุกร์นะครับคนกินเยอะไม่งั้นว่าแถวนี้ลูกค้าเยอะมากนะแกขายเนี่ยเช้าจนถึงบ่ายโมงหมดแล้วคุณผู้ชมนี่ขาไก่คุณผู้ชม ขาไก่นี่ ผมเป็นอะไรที่ชอบมากเลยนะอู้แต่ร้อนนะคุณผู้ชม เปื่อยด้วยคุณผู้ชม เปื่อยมาก ครับเยื่อไผ่ครับคุณผู้ชม น้ำซุปมีความแตกต่างกันนะ มีความแตกต่างกันมากเลย มีกระดูกหมูนะคุณผู้ชมนะ มีสมุนไพรจีนนี่คือไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นต้องอย่างนี้คุณผู้ชม มันต้องร้อนๆเลยเนาะ นี่ก็แล้ว คุณผู้ชม อร่อยนะคุณผู้ชมนะ วันนี้ผมต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ที่พามาชิมของอร่อยนะครับหลังธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่สาขาสีลมนะครับไม่ง่ายเลยว่า อยู่ในซอยสีลมซอย3นะครับแถวตลาดละลายทรัพย์นะครับกับบริษัทตรีเพชรอีซูเซลครับอีซูดีแม็กเหลือลิมิตพิชิตโลกครับ